สวัสดีค่ะ เย้ หายไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะ ยังไงก็ คืออาทิตย์ที่แล้วมีสอบก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอ เพราะว่าสอบวันอังคารแล้วปกติจะอัดวิดีโอวันเสาร์ก็เลยหายไปหนึ่งอาทิตย์ ยังไงก็คิดถึงกันก็ก็จะดีใจมาก <laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะมาทำเป็นเรียกว่ากึ่งแท็กแล้วก็รีวิวนะคะ ลิปสติกเจ็ดสีใช้แล้วยังไงก็ไม่ดับค่ะ ก็มาเริ่มที่สีแรกกันเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะ Wet n Wild ค่ะ สี Just Peachy นะคะ คืออย่างที่เหอไปแล้วในวิดีโอแรกก็แบบเพิ่งได้มาแล้วรู้สึกว่าคนผิวคล้ำทาแล้วอาจจะป่วย แต่ว่าจริงๆพอทาแล้วอ่ะ พออยู่ไปอยู่มาเรารู้สึกว่ามันสวยดีอ่ะ มันทำให้หน้าเราหวานขึ้น แล้วเราก็ทาแล้วเรารู้สึกว่าชอบอะค่ะ ก็เลย เลือกสีนี้มาเป็นสีแรก แล้วก็ความติดทนความชุ่มชื้นเนี่ยดีมาก ถึงแม้จะให้ลุคที่แบบแมตต์อะ แต่ว่าพอทาไปแล้วอะมันชุ่มชื้นแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีอะค่ะ มันไม่ได้แมตต์แบบแห้งๆ เหมือนลิปสติกที่ อย่างของบางอันก็จะ matte แบบแห้งๆ ปากแรกๆลอกๆ แตกๆ แต่อันนี้คือปากลอกปากแตกก็ไม่เห็นนะคะ ถ้าไม่อยู่ในวิกฤตจริงๆ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ลอง หาเว็บ pre-order ดูนะคะ มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือซื้อในประเทศไทยไม่ได้ มาที่สีที่สองกันบ้างนะคะ เป็น นี่ค่ะ NYX นี่ Soft Matte Lip Cream นะคะ เป็นสี Antwerp ค่ะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดมันเป็นชื่อชื่อเมืองนะ อันนี้ก็คือเป็นเนี่ยลิปสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทา มันจะให้ลุคที่ matte มากเลยอะคือพอทาเสร็จแล้ว matte สุดๆ ถ้าทากลอสทับก็จะสวยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทากลอสทับก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สำหรับสีผิวโทนแบบเราทาแล้วก็ยังสวยอยู่ ก็คือไม่ป่วย ไม่ป่วยมาก ยังไงก็ลองดูนะคะ ตอนนั้นเราซื้อมาในเว็บพรีมา จำราคาไม่ได้แล้วอะคือซื้อมานานมากแบบแล้วแพ็กเกจก็เยินมากอะแต่ว่าเห็นแล้วแบบซื้อมาแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะ สีนี้สวยจริงๆ ต่อไป จะบอกว่าถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยค่ะ สีเนี้ย ถ้าเกิดว่าดูอะดูที่เคาน์เตอร์อะเราจะไม่มีทางซื้อเลยอะคือเราคิดว่าเป็นสีที่แบบทาแล้วไม่สวยอะแต่ว่าคือไปเจอคนน้องใน Facebook แชร์มาค่ะ แล้วแบบ มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้คือ อันนี้ก็คือ Revlon นะคะ สีเบอร์ ศูนย์ศูนย์สาม Mauve It Over ค่ะ เป็น Super Lustrous Lipstick นะคะ นี่เป็นสี ศูนย์ศูนย์สาม มันก็จะเป็นสีออกแนวแบบตุ่นๆนะคะ แต่คือถ้าสมมติว่าเราทา ทาแบบที่ไม่แต่งหน้าแล้วทา มันก็ยังสวยอยู่ คือมันให้ริมฝีปากเราเป็นสีชมพู แต่ว่าไม่ได้ชมพูแป๋นนะคะ เป็นชมพูแบบธรรมชาติ คือถ้าใครสีปากไม่สวย แล้วต้องการหาอะไรไปปกปิด อันเนี้ย ถือว่าโอเคมากๆเลย สำหรับคนโทนผิวคล้ำๆนิดนึงนะคะ ก็จะทาแล้วดูเป็นธรรมชาติไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่ อืม สีที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นออกแนวเป็น liquid lipstick แล้วล่ะนะ เป็นอันนี้ค่ะ นี่โลโก้หายไปแล้ว Bisous Bisous ค่ะ Pink Martini Lipstick นะคะ Liquid Lipstick เบอร์หนึ่งค่ะ เป็นสีแบบ เป็นสีออกสีชมพู แต่ว่า เป็นสีชมพูแบบ ยังไงเดียชมพูปนแดง ไม่เชิง แต่คือเป็นเหมือนเวอร์ชั่นที่เข้มกว่าของ Wet n Wild ค่ะ อันนี้จะเข้มกว่าแล้วทายังไงก็สวย คือทายังไงก็สวยมากๆ แล้วก็สีติดชัด ติดทนไหม สีติดไม่ค่อยทน เพราะว่าด้วยความที่เป็นลิปสติก เป็น liquid นะคะ แต่ว่าสีชัดแน่นอน คือถ้าใครจะทาแล้วให้ลุคแบบ glossy นิดนึงก็สวย สีอันนี้แนะนำเลยค่ะ เบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นลิปสติกสีจัดจ้านกันบ้างแล้วกันเนาะ นี่ Maybelline นะคะ อาร์ พี สี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือ Color Sensation นะคะ ที่เขาเคลมว่าผู้หญิงทุกสีผิวทาได้ เรารู้สึกว่าทาแล้วจริง แล้วก็แบบหน้าเราก็ขาวขึ้นมาก แล้วฟันเราก็ดูขาวอ่ะ คือทาแล้วเราให้ความรู้สึกว่าปากเราดูเด่นมาก แต่คือมีข้อเสียคือมันเลอะนะคะ ต้องทาระวังนิดนึง คือมันชุ่มชื้นอ่ะ มันก็จะเลอะเลอะเลอะนิดหน่อย ก็ต้องทาแบบระวังอ่ะ ตอนที่เราทามันก็แบบระวังมากๆอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะเลอะเลยเลยขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติของลิปสติกสีแดงอะเนาะ ยังไงทาก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าอันนี้ confirm ค่ะว่าเข้ากับสีผิวทุกคนแน่นอน ต่อไปมาในโทนแบบว่าลิปสติกแบบดาวๆนิดนึงนะคะ เป็นลิปอันนี้ค่ะ Revlon Lip Butter นะคะ สี Berry Smoothie ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ ก็จะเป็นสีออกแนวแบบนี้ คือเนี่ยหมดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ คือเราไว้ใช้ทาที่มหาลัยอะค่ะ คือทาตอนเที่ยงตอนเย็นอะไรแบบเนี้ย มันก็จะให้สีที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ทำให้หน้าเรา bright ขึ้น แล้วก็ชอบตรงแบบตรง glitter มันด้วยค่ะ พอทาแล้วมันไม่ได้ glitter เวอร์ แต่ว่ามันเคลือบปากไว้ทำให้แบบ เฮ้ย ปากเราดูดี ดูแบบหน้าไม่ป่วย คืออย่างเรียนเสร็จเงี้ย พอมาทาอันนี้แค่แท่งเดียวไม่ต้องทาแป้งนะคะ ก็ทานี้แท่งเดียวมันมาหน้ามันก็จะดูแบบสดใสขึ้นนิดนึง ก่อนกลับบ้านเราก็จะทาอันนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันสุดท้ายอันนี้จะออกแนวเป็นลิปบาล์มแล้วล่ะ นี่ค่ะ ที่บอกว่าชอบมาก ชอบจริงๆ แล้วก็คือมันเป็นลิป color lip balm แบบเป็นลิปบาล์มแบบมีสีอะค่ะ อันนี้คือโทนสี มันไม่มีชื่อโทนแล้วอะแต่มันจำได้ว่าสี watermelon หรืออะไรสักอย่าง อ๋อ นี่ค่ะ สี Classy ค่ะ เป็นสีแดง เนี่ย คือทาแล้วมันก็จะเป็นสีแดงอ่อนๆ สวยค่ะ ก็ทาแล้วมันก็จะทำให้หน้าเราสดใสขึ้น เพราะว่ามันก็ประมาณอันเนี้ยค่ะ แต่คือเราก็เลือกบางอัน บางวันเราก็อยากใช้สีนี้ บางวันเราก็อยากใช้สีนี้ ก็คือทาอันนี้เราจะเป็นสีแดง แต่ไม่ใช่แดงแบบสีแดงนะคะ เป็นสีแดงแบบปากแดงขึ้นนิดนึง แล้วก็ดูสวยดูหน้าสดใสขึ้น ทำให้หน้าขาวขึ้น เราก็เลยชอบอันนี้มาก เราคิดว่าถ้าหมดแล้วเราก็คงจะซื้อต่ออีกค่ะ แล้วก็ใกล้หมดแล้วด้วย ใช้มานานมาก แล้วก็ชอบ ให้ความชุ่มชื้นดีด้วย ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ลิปสติกเจ็ดสีที่ชอบนะคะ ยังไง ถ้าเกิดว่าใครมีผิวแบบเรายังไงก็ลองไปหาซื้อพวกนี้มาลองใช้กันได้นะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ ในสิ่งที่เราชอบอะ แต่เรารู้สึกว่าแบบทาแล้วอันเนี้ยมันทำให้หน้าเราอะเรารู้สึกดีกับผิวหน้าโดยที่เราแบบ คืออย่างอันเนี้ยก็ทาโดยแบบไม่แต่งหน้ามันก็ทำให้รู้สึกดียังไงอย่างเงี้ย คือเราเป็นคนที่สีปากไม่สวย เราก็จะเลือกลิปสติกสียากมาก แล้วผิวก็คล้ำอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็ว่าเจ็ดสีนี้แหละเป็นสีที่รู้สึกว่าทาแล้วยังไงก็สวยอะค่ะ ในทุกโอกาสไม่ว่าจะแต่งตาแบบไหนก็ตาม ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ ไว้แล้วก็หมดแล้วแหละวันนี้ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้เจอหน้ากันบ่อยๆขึ้น ยังไงก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เย้